และขออนุโมทนา เจ้าภาพภัตตาหารสังฆทานน้ำปนะ โดยคุณธนวัฒน์คุณอุไรวรรณคุณชนิดาคุณพิเชษฐ์คุณวรรณภา เด็กหญิงธัญทิพย์เด็กหญิงจารุวรรณกิติบรรพชาร่วมปัจจัย 1,100 บาทครับ คุณฉันทนาเมธาวีคุณอาภรณ์สกุลบุญญารัตน์คุณณรงค์เดชเมธาวีร่วมปัจจัย40 บาท คุณณัฐวรรณใจเดชพร้อมลูกๆร่วมปัจจัย60 บาทคุณพจนาอุดมพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย100 บาทคุณรัตติกรพืชสิงห์ ร่วมปัจจัย100 บาทคุณนิตยาฐานงาม พร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย100 บาทคุณกัลยาดานเฮรัญญวัฒน์ร่วมปัจจัย100 บาทคุณภูริดาชัยนาทวีรนนท์พร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลถึงตนเอง ร่วมปัจจัย100 บาทคุณสุรีศิรวุฒิ100 บาทคุณสุกัญญามีมาก100 บาทคุณสุดารัตน์โคมชองชูสกุล50 บาทคุณจันทีจันทา พร้อมครอบครัว60 บาทร่วมบุญภัตตาหารน้ำปานะค่าน้ำค่าไฟ คุณลิต้าเชตรีพร้อมครอบครัวร่วมปัจจัย100 บาท รวมปัจจัย 2,110 บาท และคณะผู้ปฏิบัติธรรมสมทบหยอดกระปุกถวายปัจจัยกันเทศ ร่วมกับพระอาจารย์ไพโรจน์ในงานลักขีวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมวันที่9ถึง12 เดือนมกราคม 2569 เป็นปัจจัย170 บาทขอเราท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกันครับ สาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ ปัจจัยส่วนที่แล้ว ที่พวกเราได้รวมกัน ร่วมเป็นเจ้าภาพทุนการศึกษาสามเณร ทรงพระปฏิโมกข์ <coughs> ร่วมกับท่านพระอาจารย์พระมหาใจเขมจิตโต วัดชนะสงคราม ซึ่งเป็นปัจจัย 100,000 บาทนั้นปีนี้มีน้องสามเณร เข้า สอบ ทรงจำพระปฏิโมกข์10 ท่าน เป็นสามเณรจากเมืองฝางเรา วัดหนองบัวคำส่งเข้าประกวดหลวงพ่อชัยอายุ17 ปี1รูป แล้วก็มีสามเณรจากภาคใต้1รูปทำสถิติท่องพระปฏิโมกข์ได้อายุ9 ขวบ ครับ ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ท่านทั้งหลายร่วมปัจจัยเป็นค่ากันเทศมา ร่วมปัจจัยเป็นค่า ดูแลพระศาสนามาจัดปัจจัยส่วนหนึ่ง ไปถวายท่านพระอาจารย์มหาใจปีนี้ท่านว่าปกติแล้วจะมีกำลังสนับสนุนแต่ปีนี้ไม่มีนั้นก็เลยช่วยกันหมู่ครูบาอาจารย์คณะทำงานทรงจำพระปฏิโมกข์ก็เดินทางไปสอบน้องเนนมาสอบที่วัด วัดศรีโสดาเมืองเชียงใหม่เอาสามเณรทางภาคเหนือทั้งหมดมารวมกันแล้วสอบ ลงไปที่ภาคใต้ไปที่อีสานแล้วก็สอบที่วัดชนะสงคราม ครับปีนี้คัดเลือกได้สามเณรที่อายุทุกรูปทั้ง10รูปเนี่ยสามารถท่องพระปาฏิโมกข์ได้ทั้งหมด ทั้ง10รูปแต่มีสามเณรที่อายุน้อยที่สุดปีนี้เพียง9ขวบ ครูบากอบ9ขวบทำอะไรอยู่ <laughs> อย่าถามผมเลย9ขวบนี่ <coughs> อยู่ป.3 นะอยู่ป.3 หารเลขยังไม่ได้เลย ครับสามเณรท่องศีลที่เราฟังกันนะในวันอุโบสถ15ค่ำที่โยมท่านทั้งหลายมานั่งฟังพระท่านทวนพระปฏิโมกข์กันใช้เวลา45นาที น้องเณรอายุ9ขวบได้ตั้งแต่อุโปสถะกรณะโตปุเบนววิดังบุบกิจังกาตบังโหติตันทวานะสมัจจนันจะตัทธปริปูจระนันจะอาสนะปัญญปนันจะตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงที่สุด60หน้ากระดาษ จำได้หมดเลย อนุโมทนาขอบคุณแรงสนับสนุนอย่างหนึ่งพวกเราดูแลงานพระศาสนา นอกจากงานทำสมาธิภาวนาที่พวกเรามารวมกันแล้วเรายังได้มีโอกาสสืบสานการทรงจำพระปฏิโมกข์ของน้องสามเณร หลายๆท่านตอนนี้มีคำพูดนะว่าทำไมพระสวดโยมก็คงจะคิดเหมือนกันน่ะ พระสวดเป็นภาษาบาลีแล้วฟังไม่รู้เรื่องน่ะ ควรจะสวดภาษาไทยได้ไหมควรจะแปลได้ไหมคือถ้าสวดภาษาไทยนี่ไม่ได้ 100% ไม่ได้เลยไม่ได้ เหตุผลเพราะการฟังพระปฏิโมกข์เป็นเรื่องสังฆกรรม มีเรื่องหนึ่งที่พระเจ้าท่านบังคับไว้ คือเรื่อง อักขระวิบัติ อักขระวิบัติคือสวดไม่ตรงอักขระ สังเกตไหมเวลาที่พวกเราฟังพระวัดป่าสวดมนต์ทำนอง ที่มัน ที่ออกสำเนียงมคธภาษาคือออกสำเนียงธรรมยุทธ์อย่างเช่นอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิจาจรณสัมปันโนสุกโตโลกวิทู สังเกตว่า ออกสำเนียงอย่างเนี้ยเป็นปกติธรรมดาท่านเรียกว่าอักขระฐานกรทีนี้พอเวลาพระศรีลังกามาสวดด้วยออกเสียงปกติพวกเราออกเสียงสนิทกันเป็นอันเดียวกัน ครูบาอาจารย์ท่านว่าท่านจึงวางแนวว่าให้สวดอย่างนี้ทีนี้ในภาษาไทยเนี่ยมียกตัวอย่างเช่นมีบอใบไม้มีดอเด็ก ซึ่งภาษาอินเดียไม่มีภาษาบาลีไม่มีบอใบไม้ไม่มีดอเด็กอย่างนี้ พอเราสวดด้วยภาษาไทยซึ่งมันปนด้วยบอใบไม้บ้างปนด้วยดอเด็กบ้างในบางคำ จึงไม่สามารถสวดได้เป็นภาษาไทยแต่มีการเรียนนะมีการเรียนกันเนี่ยเวลาที่อยากรู้เรื่องพระปฏิโมกข์ของพระหรือว่า มีการสอนพระเนี่ยท่านก็จะจำแนกออกเป็นทีละข้อทีละข้อและอธิบายอย่างนี้มีแต่เราจะไม่ใช้ภาษาไทยในการสวดแทน ในการทำสังฆกรรม ภาษาอื่นๆด้วยนะยกเว้นภาษาบาลี เหตุผลเพราะว่า ท่านให้ใช้ภาษาบาลีที่เป็นมคธภาษาในการทำสังฆกรรมอันเนี้ยเป็นข้อบัญญัติอย่างหนึ่งฉะนั้นพอไปเห็นบางวัดท่านสวดปาฏิโมกข์โดยภาษาไทยนี่ถือว่าผิด คนฟังก็เป็นอาบัติคนสวดก็เป็นอาบัติ ฉะนั้นสังฆกรรมนั้นก็ไม่สำเร็จเป็นสังฆกรรมจึงต้องมีการทรงจำพระปาฏิโมกข์เป็นภาษาบาลีไว้ เป็นภาษาบาลีเหตุผลคือรักษาข้อบัญญัติของพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติไว้คำสอนในพระศาสนาในมีสองอย่าง คือมีคำสั่งประเภทหนึ่ง มีคำสอนประเภทหนึ่ง ถ้าคำสอนนี่คุณจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เป็นไร อย่างเช่นศีลห้าอย่างเนี้ยท่านใช้คำว่าเวรมณีที่แปลว่าพึงงดเว้น เป็นการนำเสนอไม่ใช่คำสั่ง อย่างเราบอกว่าศีลข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ศีลข้อสองห้ามลักทรัพย์อย่างเนี้ยจริงๆพระเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าห้ามพระองค์ใช้คำว่าเวรมณีที่แปลว่าพึงงดเว้นเสนอให้งดเว้น อันนี้เป็นคำสอน แต่ถ้าเป็นคำสั่งเนี่ย คำสั่งเลยอย่างเช่นศีลของพระนี่พระองค์ทรงใช้คำสั่งเลยว่าถ้าเธอทำผิดข้อนี้ข้อนี้เธอต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเลยอันนี้เรียกว่าคำสั่งพระวินัยนี่เป็นคำสั่ง นะส่วนพระธรรมนี่เป็นคำสอนต่างกันมากเลยนะสองคำเนี่ยคำสั่งกับคำสอนต่างกันมากอย่างเช่น เราจะเห็นพระประเทศไทยเราบางรูป ใส่สีจีวรใส่ผ้าขาดขาดปุปุแล้วก็เอาสีนั้นมาเย็บใส่สีนี้มาเย็บใส่ แล้วบอกว่าไม่ยึดติด ไม่ยึดติดพระเจ้าไม่ให้ยึดติดหรือพระบางรูปเอาผ้าลายลายเอาผ้าลายเลยมาครองแทนจีวร แล้วบอกว่าไม่ยึดติด ไม่ได้นะไม่ได้ เพราะคำสอนท่านถึงจะบอกว่า สัพพังนาลังอภินิเวสายะธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่น ไม่ควรยึดติดเนี่ยทุกอย่างไม่ควรยึดมั่นถือติดอันนั้นใช่เพราะว่าเป็นคำสอนแต่เรื่องพระวินัยเนี่ย ท่านไม่ให้ยึดติด แต่ท่านให้ยึดมั่น ยึดมั่นในพระวินัยพระเจ้าบังคับไว้เลยว่าผ้าอย่างนี้ใช้ขนาดเท่านี้สีอย่างนี้ยกตัวอย่างยกเว้นสีท่านให้เสนอว่าห้ามใช้สีนั้นห้ามใช้สีนี้เนี่ยท่านห้ามแต่ว่าท่านก็ไม่บังคับจำกัดจำเขี่ยลงไปว่าต้องใช้สีนี้สีเดียวอย่างเนี้ย ท่านก็ไม่ใช้คำห้ามซะ 100% แต่ว่าถ้าเวลาที่ทำแล้วท่านก็จะมีข้อบังคับข้อห้ามฉะนั้นเรื่อง พระวินัยเป็นเรื่องบังคับ เป็นเรื่องคำสั่งที่ไม่ใช่ว่าไม่ยึดมั่นนะไม่ยึดติดนะแต่จงยึดมั่นในพระวินัย ส่วนพระธรรมเนี่ยท่านไม่ให้ยึดมั่นถือติดอันนั้นถูกต้องแล้วฉะนั้นคำสอนจึงแยกเป็นสองอย่าง คือสิ่งหนึ่งท่านบอกว่าธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นนะถูกต้องแต่เรื่องพระวินัยที่เป็นคำสั่งก็เป็นเรื่องจำเป็นฉะนั้นการทรงพระปฏิโมกข์ของพระคุณเจ้าก็ตามของน้องสามเณรก็ตามสิ่งนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติขึ้นมาให้ฟังกันทุก15วัน ฉะนั้นการที่พวกเราท่านทั้งหลายสร้างงานนอกจากพวกเรามารวมกันทำสมาธิแล้วเรายังมีโอกาส <coughs> ได้อนุเคราะห์ดูแลครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ในโครงการอื่นๆด้วยโดยเฉพาะปีนี้พวกเราได้มีโอกาสสนับสนุน น้องสามเณรที่สอบ พระปฏิโมกข์ โดยที่พวกเราไม่จำกัดนิกายด้วยนะทั้งธรรมยุตด้วยทั้งมหานิกายด้วยพวกเราไม่เลือกว่าท่านจะเป็นใคร ขอท่านเป็นหน่อเนื้อเชื้อสายในพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทหลวงพ่อพูดเสมอสำเนราอาปัจจังสำเนโรสำเนนเป็นเหล่ากอของสมณะ พวกเรามีโอกาสได้สนับสนุนดูแลพวกเราทำงานไม่ได้เลือกว่าจะอยู่นิกายไหนจะเป็นอย่างไรท่านอาจารย์พระมหาใจเขมจิตโตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดชนะสงครามในเป็นคณะครูบาอาจารย์ทางฝ่ายมหานิกายแต่พวกเราก็ช่วยกันสนับสนุนดูแลเพราะไม่มีงานไหนที่เป็นงานมหานิกายไม่มีงานไหนเป็นงานธรรมยุตแต่ทุกงานเป็นงานพุทธศาสนาเหมือนกันเพราะเราจึงไม่เลือกว่าท่านจะเป็นใครทำอะไรแต่เมื่อท่านมีใจเดียวกันคือถวายงานพระศาสนาท่านก็เป็นคณะเดียวกับพวกเราพวกเราทำงานในฐานะทาสของพระพุทธเจ้าทำงานในฐานะผู้ดูแลพระศาสนาสืบต่องานตั้งแต่บุรพาจารย์ที่กระทำมาฉะนั้นขออนุโมทนาศรัทธาทุกท่านที่ช่วยกันไม่ใช่แค่ข้ากันเทศที่จะดูแลพระคุณเจ้าหัดเทศใหม่ด้วยน้องเนนหัดเทศใหม่ในงานลักขีด้วยแต่พวกเรายังมีโอกาสได้ดูแลน้องๆสามเณรที่สวดพระปฏิโมกข์ทรงจำพระปฏิโมกข์ด้วยดูแลพระศาสนาถวายงานด้วยกันคนทำงานไม่ได้ต้องการอะไรครับต้องการความปลอดภัยและความสะดวกในการทำงานเท่านั้นถือว่าดีที่สุดแล้วนั้นลำดับนี้จะได้ขอโอกาสครูบาอาจารย์ได้นำพาคณะศรัทธาสวดลักขีสวดอิติปิโสเป็นลำดับสืบไปครับ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธ ภะคะวาติสวากขาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติดังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสาติติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโย อัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ อาเวราสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกาตังบุญญังบาลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิด
พระรัตนตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยรัตนตยเตชะสาด้วยเดชแห่งพระรัตนตรัย วิริยังคานุภาเวนะด้วยอานุภาพคุณงามความดีบารมีธรรมในท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร และอำนาจแห่งการประพฤติปฏิบัติของคณะสงฆ์หมู่ใหญ่จงเป็นมหันตเดชานุภาพส่งเสริมน้อมนำให้ท่านเจ้าภาพทุกๆท่านจงเป็นผู้มีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติคุณสารสมบัติความปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นสิ่งที่ชอบประกอบโดยธรรมนำมาซึ่งความสุขแก่ท่านแก่ครอบครัวของท่านแก่สังคมและสายงานของท่านแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จแด่ท่านในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรน
ติสาครัง
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโดปนารโสยถามณิโชติระโส
ยถา
สัมบิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะสัมปิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะสัมปิติโย
วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ
มาเตภวัตวันตารายโยสุขีดีกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ
อายุวันโนสุขัง
ภา รัง อัคคัตโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชานตังอาเกพุทเทปัสสนานังดักขิเนเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานังวิราโกปัสสเมสุเขอาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเรอาคัสมิงดานังดาดตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังบาลังอาคัสดาตเมธาวีอาคังธัมมาสมาหิโตเดวบุโตมนุสโสวะอาคปโตปโมทติ
ติ
ภวตุสัพพมังครัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
ป
ติสังฆายโยนิโส
ปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวทวายนามาทายนามันตนายนาวิปุสนายะ ยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยยาปนายวิหิสุปรติยาพระมจริยานุคหายะ เอติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานานาอุปาเดสามิ ยาตาราจะเมภาวิสติอานวัจตาจะภาสุวิหารโรจาติ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ
ยะถาสุขังปริพุนชัตถะภัตตาหารอันเป็นมงคลทั้งปวงนี้ที่คณะพระคุณเจ้าได้พิจารณาแล้วขอญาติโยมเจ้าภาพเจ้าศรัทธาทั้งหลายจงนำไปบริโภคเพื่อยังอัตภาพแห่งตนให้สมบูรณ์พร้อมและยังประโยชน์ตนให้ถึงพร้อมและยังประโยชน์ท่านให้บริบูรณ์เถิด
สาธุ
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะออกตนศรัทธาทุกท่านนะครับ ได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ ครับทุกท่านกล่าวคำว่ากราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันครับกราบนมัสการพระอาจารย์ ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคณะองค์ตนศรัทธาผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านนะครับ ร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับผมขอกราบเรียนเชิญครับ ในนามวัดป่าสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาในคณะเจ้าภาพออกตนศรัทธาสาธุชนทุกๆท่านที่ได้เดินทางมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระคุณเจ้าในเช้าวันนี้ทุกๆท่านนะครับ ในลำดับต่อไปก็ขอกราบเรียนเชิญทุกๆท่านร่วมกันรับประทานอาหารได้ในโอกาสนี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ